สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เมธนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ก็วันนี้จะมา ให้ลูกค้ารีวิวให้นะครับ ว่าวันนี้เราเดินทางมาที่ลพบุรี
ครับผม
มาส่งมอบรถ Everest Sport สีดำให้นะครับ อยากจะสอบถามพี่เมธว่า ในการที่เราซื้อขายออนไลน์เนี่ย เราปลอดภัยจริงไหมครับพี่เมธ
confirm ครับ มั่นใจเนาะก็ครับผม
มั่นใจนะครับเพราะว่าเราคุยกันเป็นเดือนเนาะคือไม่ได้เจอหน้ากันเลย
ครับ ใช่ใช่
ครับผมปลอดภัยยังไงบ้างครับพี่เมธในการที่เราซื้อรถครั้งนี้
จริงๆแล้วเราก็คุยกันทางโทรศัพท์เนาะเนาะแล้วเราก็
ใช่ครับ
มีการ เรื่องโอนเงินเข้าเข้ากับทางบริษัท
ครับ ใช่ ก็คือเราสามารถโอนเข้าบริษัทได้ทั้งหมดเลย
เก็บ ใช่
มันจึงทำให้เรามั่นใจได้ว่าในการซื้อรถเนี่ย มันปลอดภัยจริง ๆ นะครับ
ครับครับ
ครับผม แล้วรถวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคเลยนะ ถูกใจ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ครับผม
มีของแถมให้ด้วยนะ ถูกใจครับ
<laughs>
ถูกใจ
ได้ครับผม ก็ขอบคุณพี่เมธมากนะครับที่มาซื้อรถกับเบสครั้งนี้ให้เบสดูแล
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม